พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ที่นี่คือสี่แยกถนนหางหวางตะวันออก แล้วทำไมคนนั้นเขาให้ฉันมาที่นี่คิดจะทำอะไรกันแน่ คุณคือ ‘มู่จิน’ ใช่ไหมครับ นี่คือพัสดุของคุณครับ ไม่ทราบว่าคนที่ส่งมาหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอโทษนะครับ ผมไม่ทันได้มอง ฮะ ดูจากลายเส้นแล้ว เป็นเขาจริงๆด้วย เป็นไปไม่ได้ เขาตายไปแล้วนี่ เอ๊ะ นายมาได้ยังไง มีธุระต้องจัดการเงินหรอ ยังไม่รีบขึ้นรถอีก นายหญิง คุณชายรู้เรื่องในโรงแรมแล้ว เพราะงั้นเลยตั้งใจมาหาคุณครับ ตั้งใจมาหาเหรอ แล้วทำไม เธอกลัวว่าฉันจะทำร้าย ทั้งที่ห่วงฉัน แต่ก็พูดแบบนี้ <laughs> หึงละสิ เปล่าซะหน่อย ที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะอยากจะสืบหลักฐานของคนลี้ลับคนนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เอ๊ะ งั้นเธอเจออะไรไหม ไม่เจอ เจอแค่ภาพ ภาพเหรอ หือ กล้าวาดรูปเมียของฉันลดหาที่จริงๆ อารมณ์เสียแล้วสิ อืม มันต้องกดได้ไหม <laughs> อืมอืม ไม่ได้นะมีคนอื่นอยู่ในรถด้วย หยุดรถฉันจะทำธุระ ครับคุณชาย คือกันอีกแล้ว มาเถอะมูมู ต้องเป็นที่นี่จริงๆหรอ ไม่เหมาะมั้ง ที่นี่แหละตื่นเต้นดี งั้นก็เข้ามาสิไม่ไหวแล้วความหล่อของหลงสวินเกินต้านแล้วจริงๆ ไม่ไหวแล้วเหรอฉันยังอยากทำต่อนะนายนี่หน้าไม่อายเลยนะเสื้อผ้าฉันน่ะก็ฉีกเกือบขาด ก็เมียฉันแซ่บขนาดนั้นอย่าพูดไร้สาระพวกเรากลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านได้ครับ คราวนี้ปาไปสองชั่วโมงเต็มๆฉันยืนจนขาชาหมดแล้ว เอ๊ะ หลงสวินหึงหวงจนฉีกภาพที่คนอื่นวาด แล้วก็วาดภาพด้วยมือของเขาเอง ฮึด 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 อยากรู้ไหมว่าปายวีเฉินตายหรือยังถ้าเรือชินคิงต้องมาคนเดียว ไม่ว่าข่าวนี้จะจริงหรือเท็จ แต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของพี่เฉินฉันต้องไป ตั้งแต่ออกมาจากตัวเมืองรถสองคันนี้ก็ตามหลังมาไม่หยุดคิดว่าฉันไม่เห็นหรือไง ฮะ สวยแล้วรถกำลังจะคว่ำ การชนครั้งนี้เหนือความคาดหมายของฉันแท้ แต่น่าเสียดายที่มันไม่มีประโยชน์ จำไว้ จับเป็นเท่านั้น ครับ อย่างพวกแกก็คิดจะจับฉันเหรอ นายหญิง พวกเรามาแล้ว ไอเวนสองตัวเนี้ยมาจากไหน พวกนายคือ พวกเราเป็นทหารพันเงาที่ถูกส่งมาเป็นบริการดของนายหญิง นายหญิงขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปได้เลยครับ ไม่ต้องหรอกในเมื่อศัตรูหลบซ่อนอยู่ที่นี่งั้นก็หนีไม่รอดลงรถงั้นพวกเราอ่ะจะรักษาความปลอดภัยให้นายหญิงเอง พวกนายสองคนจัดการพวกมัน ยอมจำนนเธอสาวน้อย <laughs> ดูซิว่าฉันจะจัดการกับพวกแกยังไง ครั้งแรกที่ได้เห็นฝีมือของนายหญิงร้ายกาจจริงๆไม่ว่าทหารพันเงาคนไหนเจอศัตรูแบบนี้ก็ทำแบบนายหญิงไม่ได้ รีบเข้าไปอย่ายืนบื้อ ปัง ปัง เวนเอ้ย พวกนายประมาทเกินไปแล้วพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา ต้องให้นายหญิงปกป้องพวกเราซะเองรู้สึกผิดจังเลยครับ แย่แล้ว นายหญิงได้รับบาดเจ็บถนนนอกเมือง อย่าบุกเข้าไปพวกนี้ไม่ธรรมดา พวกแกไม่ต้องรบเรียกออกมาเถอะ ปึ้งปึ้งปึ้ง นายหญิงระวังครับ ซุฟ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  พวกนาย ไปคุณฉินต้องการให้เราจับเป็น ฉันจะไม่ให้การเสียสละของพวกนายไร้ประโยชน์ จับเธอไว้ แย่แล้ว ผู้หญิงคนนี้รับมือได้ยากจริงๆ รีบแยกย้ายคนของลงสบินกำลังจะมา คุณชายพวกเราปกป้องนายหญิงไม่ได้เป็นความผิดของพวกเราเองลงโทษพวกเราเถอะครับ เห็นแก่ที่พวกนายสู้จนสุดแรงฉันจะปล่อยไปก่อน ครั้งหน้าถ้าหายดีแล้วฉันจะลงโทษพวกนาย คุณชายสืบดูกล้องแถวนี้แล้วศัตรูที่พานายหญิงหลบหนีเข้าไปในภูเขาลูกนี้ครับ ปิดเขาลูกนี้ไว้ ตามหาพวกมันทุกตารางนิ้ว คุณฉินพวกเราอ่ะพาตัวเธอมาแล้วแต่ว่าได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย พวกนายกล้าทำร้ายเธอขึ้นเหรอ พวกไร้ประโยชน์ คุณฉิน เมื่อกี้พวกเราได้ข่าวมาว่า คุณชายทรงอ่ะเริ่มให้คนออกค้นหาแล้ว ไอเนี่ยมันกล้าไม่เบา เธอกล้าบุกเข้ามาเดินในถิ่นของฉัน จุดชนวนระเบิดทั้งหมดในภูเขาลูกนั้น ฉันอยากให้ไอ้โง่นั่นออกไปไหนไม่ได้ ครับ ชอบห้องนี้ไหม ฉันออกแบบให้เธอเองเลยนะ ฉันไม่สนใจห้องนี้หรอก ตอนนี้ฉันมีแค่หนึ่งคำถาม นายเป็นใคร?